ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Mister Green ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เจอปัญหาเกี่ยวกับบัญชี บี เอ็ม นะครับโดนเฟซสแกนนะครับ หรือว่าบัญชีธุรกิจ Business นั่นเองนะครับผมหน้าตานะครับการโดนสแกนนะครับเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับการโดนนะครับเฟซสแกน บี เอ็ม นะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขนะครับผมโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แล้วกำลังเจอปัญหานี้แล้วกดเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคมาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะก็ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดเฟซของเพื่อนๆขึ้นมานะครับผมเฟซที่โดน Facebook สแกนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้เราไปที่ตัวกระเป๋าของเรานะครับ ไปที่หน้าตัวจัดการโฆษณาได้เลยนะครับผมแล้วจะสามารถแก้ได้ไหมนะครับผมอันนั้นก็ต้องอยู่ที่ระบบเฟซด้วยนะครับผมเพราะว่า Facebook จะอนุมัติไม่อนุมัตินะครับ มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ดูที่ความผิดเราด้วยนะว่าทำไมถึงโดนสแกนนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าบัญชีอยู่เฉยๆนะครับ มีสิทธิ์โดนสแกนไหมก็อาจจะมีสิทธิ์นะครับผมเพราะว่าบัญชีไม่ได้มีการใช้งานนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการวอร์มบัญชีตลอดเวลานะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรโดนสแกนนะครับ แล้วเราส่งคำขออันนั้นแน่นอนนะครับผมกลับมาแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเคอันนี้ก็ให้เราเข้ามาที่กระเป๋าของเรานะครับผมกระเป๋าเพื่อนๆใบไหนนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะครับ อันเนี้ยเห็นไหมอันนี้คือหน้าตัวจัดการนะครับ ก็คือแอดของเรายังอยู่ปกติเลยนะครับผมแต่ว่าเราไม่สามารถสร้างพิกเซลเพิ่มได้นะครับผมโอเคนะครับผมเพื่อนๆหลายท่านนะครับ อาจจะยังเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้นะครับผมว่าบัญชีธุรกิจนะครับเขาไว้ทำอะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยิงพวกแบบ conversion นะครับ หรือว่าต้องมี sale page นะครับ มีพวกเว็บไซต์อะไรเงี้ยแบบเวลาลูกค้าแบบสินค้าที่เราขายนะครับ แล้วมีคนกดสนใจเนี่ย เวลาเขากดสนใจสินค้าเราแล้วนะครับ เราต้องการให้เขานะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ อันนั้นนะครับก็คือการยิงแบบ conversion นะครับผม ก็ให้เรามาที่ตัวเครื่องมือทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ตัวจัดการเหตุการณ์นะครับปึ๊บพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย ตึ้งเห็นไหมมันจะขึ้นมาหน้านี้ทันทีเลยนะครับผมก็คือเราไม่สามารถเข้าไปสร้าง เหตุการณ์ต่างๆได้นะครับผม พวก portfolio ธุรกิจนะครับ portfolio ธุรกิจถูกถูกจำกัด ไม่ให้ใช้ตัวจัดการเหตุการณ์ได้นะครับแล้วเราจะทำยังไงนะครับผม อันดับแรกนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีของเพื่อนๆนะครับบัญชีส่วนตัวนะครับที่เพื่อนๆสร้าง portfolio ธุรกิจขึ้นมาเองนะครับผมก็ให้เรากดส่งคำขอตรวจสอบไปได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งวิธีนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นบัญชีนะครับที่เพื่อนๆนะครับซื้อบัญชียิงแอดมานะครับไม่ว่าจากทางไหนก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นกระเป๋า business นะครับแล้วเจอแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับคิดว่าไอ้บัญชีแตกแล้วใช้ไม่ได้นะครับบัญชียังใช้ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้นะครับตอนที่ผมเปิดหน้าตัวจัดการมาเพื่อนๆก็เห็นนะครับว่ามันยังสามารถสร้างแคมเปญได้ปล่อย ad run ได้นะครับแต่แค่ว่ามันไม่สามารถสร้างพิกเซลได้นั่นเองก็คือไม่สามารถสร้างพิกเซลแล้วก็ไปทำการยิงเกี่ยวกับ conversion ได้แค่นั้นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยิงแค่การมีส่วนร่วมการรับรู้นะครับไม่ได้สนใจตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับก็คือ สร้างแคมเปญแล้วก็ยิงการมีส่วนร่วมปกติได้เลยนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ต้องใช้พิกเซลนั่นเองนะครับในวิธีที่สองนะครับก็คือแจ้งกับทางร้านนะครับหรือว่าต้นทางได้เลยนะครับว่าเกิดปัญหานี้ขึ้นนะครับแล้วก็ส่งเคสให้เขาแก้ไขนะครับแบบนี้นะครับ แปดสิบ นะครับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถแก้ไขนะครับแล้วก็กลับมาใช้ได้ปกติเลยนะครับผมไม่ต้องตกใจ นะครับถ้าเกิดว่าแก้ไม่ได้นะครับทางร้านก็จะแจ้งกลับมาแล้วก็ลองคุยกับทางร้านได้เลยนะครับหรือว่า ทางต้นบัญชีได้เลยนะครับผมว่าจะมีการรับผิดชอบยังไงบ้าง นะครับผมโอเคสำหรับวิธีแรกนะครับสำหรับอ ของ บัญชีส่วนตัวที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมาเองนะครับผมก็ให้เรากดส่งคำขอนะครับพอกดส่งคำขอแล้วนะครับมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเช็คดูนะครับว่า เป็นบัญชีตัวไหนนะครับผมอย่างเช่นบัญชีตัวนี้นะครับ ถูกจำกัดนะครับให้เรากดส่งคำขอไปนะครับกดเริ่มต้นไป นะครับกด ติ๊กเลยนะครับฉันไม่แน่ใจว่าโดนละเมิด นโยบายใดนะครับผมแล้วก็กดส่ง แล้วก็กดส่งไปนะครับผมแต่ว่า ตัวเนี้ยนะครับมันบั๊กอยู่นะครับผมก็คือ ต้องให้เพื่อนๆนะครับมาลองทำนะครับวันละหนึ่งครั้งนะครับหรือถึงสองครั้งก็ได้เช้าเย็นนะครับเพราะว่า ช่วงที่ face scan นะครับก็คือระบบมันจะรวนๆไปหมดเลยนะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดว่าใครที่ใช้กระเป๋า business นะครับแล้วเจอปัญหานี้นะครับอย่าคิดว่าตัวเองเจอคนเดียวนะครับตัวเองไม่ได้เจอคนเดียวแน่นอนนะครับ ท่านอื่นที่ใช้ระบบนี้คือจะเป็นทั้งระบบเลยนะครับผมสำหรับระบบ Business บี เอ็ม นะครับ เพราะว่าเราก็ใช้ ระบบ Facebook ในการยิงแอดนะครับ ทุกคนก็ใช้ระบบ Facebook ในการยิงแอดนะครับ แล้วมันมีตัวที่ไม่โดนนะครับ ก็มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนั้นไม่ใช่เวอร์ชั่น ที่ Facebook สแกนนะครับ เพราะว่าเฟซแต่ละตัวที่เราได้มานะครับ ก็คือเวอร์ชันมันจะมาไม่เหมือนกัน เอ๊ะทำไมอันนี้มันไม่มีโหมดมืออาชีพ เอ๊ะทำไมเฟซนี้มันมีนะครับ เพราะว่า บางเฟซอาจจะอยู่ในเวอร์ชันปีเก่าแล้วแบบไม่ได้มีการอัปเดตใดๆนะครับ ซึ่งพวกนี้คือเราสามารถอัปเดต Facebook เราได้นะครับ ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดสำหรับเพื่อนๆเนี่ย เอ้ย ฉันใช้เวอร์ชันนี้แล้วมันไม่โดนนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้ใช้ต่อไป ถ้าเกิดว่ามันยังใช้ยิงแอดได้นะครับ ก็คือไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป้าหมายของเราหลักๆ ก็คือการยิงแอดนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ หรือข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถทักไลน์นะครับ เข้ามาสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท มิสเตอร์กรีน ได้เลยนะครับผม หรือว่า อยากให้ผมอัปเดตอะไรนะครับ ก็สามารถ request เข้ามาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้าผม เห็นนะครับ แล้วก็ดูแล้วว่าโอเคนะครับ หัวข้อนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ น่าสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกขึ้นมาทำคลิปให้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับอัปเดตด่วนวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้ฝากติดตามนะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ